ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผัวหนุ่มเมียเฒ่า Channel ครับ วันนี้สิพามางมหอยครับพี่น้อง เดี๋ยวไปถามเบิ่งกันครับ
มึงได้ไปโรงเรียนแล้วมึงบ่ได้ไปด้วย
ไปด้วยกันแล้วด้วย
อย่าไปเสียว
เอาเลยเอาเลย
แม่งคนติดตามเจ็ดพันเจ็ดเคติดตามหลายคน
โอ้โคตรสูงเลย
ตามหลาย
บ้าประกาศดีที่กาว่าแม่งสูงเกินไป
ตีรถตีรถตีรถ
สูงเกินไปปะ
ไอ้ลูกไปประกาศฟิวมังกร
ขาลงขาลงขาลงเจ้าขาลงมันจุกเหรอ โอ้โคตรสูง
นายจะต้องเจ็บแน่ๆเลย ฉันคิดแบบนั้นนะ
เดี๋ยวไม่เล่นอยู่แล้วมันสัญญากูเลยว่ามีผู้จับกูลงมั้ยเนี่ย
พี่อาร์ตเนี่ย อาร์ตไม่เล่นเลยพี่
เดี๋ยวตุ่มเลยดิ จ่าพนมบอกเขาอ่ะเฮ้ โดดก่อนยาบอ
มีใครจะกินน้ำไหมครับ
อาจารย์อาจารย์แค่นั้น แค่กินน้ำบอกเย่
กูบอกคือเอาถังมา
เอาถังมาเบิ่งแน่เอาถังมาเบิ่งแน่
เดือดกว่าปะเลยเข็มขัดเพื่อเท่อะ เดือดกว่าเอาละเอาละเนี่ย
เป็นเนื้อหอยย่างเข้าไปหมกกัวดิเห็นเนื้อหอยมันของไม่ดี
พี่จะอายอ่ะมึงจะมึงโดดลงน้ำเดือปลาสิตาย ปลาไว้กินในร้านสิไม่ไม่ได้พ่อท่าน นี่คนไร นี่เลยน้ำนี่
ได้ปะได้ปะ
เดี๋ยว
งมเนี่ยงมเนี่ย
เห็นหอยตกแล้วแล้วก็เนื้อขึ้นฟ้าแล้วก็เห็นตกแล้วก็เก็บขึ้นมาอะไรเก็บก็หอยหอยเตาเออ
บัวบัว
แล้วก็อ้าง
หอยนี่เลย
ได้ปะได้ปะ
หอยยัง
อหย่างมึง ประกาศที่นั่นมาเนี่ยมึงเหี้ยมจนปีเนี่ย
โดนทีเดียวผมได้ไปอยู่ที่ลอนดอน โดนทีเดียวผมได้ไปอยู่
เอาอีเท่าอื่นยังไงงูเฟ้ง
มันไม่ชักออก
อื่นนั่งอื่นท่าน
มึงเล่นยกแข้งอย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ปะ กล้องโจนนี่
ชั่วหำเหรอหำออกเลย แล้วเราไปตัดออกนี่ก็
มัดมัดมือประหวานเลยดีกว่า
หา หม่องเติมที่บ้านดีๆเป็นหม่อง
เนี่ยเนี่ยนั่งทุ่งเนี่ยแล้วกันอูคุณบุก
บ่เอายามเมื่อคืนแม่เอาแบบนั่งในบนคืนน่ะ นั่งในบนคืน
นั่งสูบสาธิครับ นั่งสูบสาธิครับ
ก็ตัดออกนี่ที่ห้าน่ะเนี่ย
เห็นมองกันบ่เอ้มองข้างบ้านผมเหรอ
มันเปียกมันเปียกโทรศัพท์เราเปียก
เจ๊มองข้างบ้านผมบ่
เห็นรู้เรื่องเลยนี่
กูฟังฟัง
เอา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  ใจเย็นใจเย็นลูกพี่ใจเย็น
ว้าเอ๊ะทีพักกันหยอกกันเนี่ยเองบุมีกอกกับบุมีเหรอ มันเบิดเลยน่ะเราต้องรอจากอาทิตย์นึงเลยเนี่ย
โอ้ดีๆโอ้ยฟังดี
หาหมดนั่งถือมาน้ำเดือด
เจนเจน
โอ้เลยสันข้างหลังอ่ะ
ได้หรือยังครับ ว้าว
โอ้สมมือพอดี
ไอ้ดูมาเฮา
ต้องต้องต้องมากินมึง
เอาของ หวายน้ำบางทีเรามันไม่ได้เส
มึงต้องเอาลูกขึ้นต้องลูกหอมมึงต้องลูกขึ้นอะไรอย่างนี้
ตัวล้ำตัวตัวตัวล้ำมาเหลือสนิมแดก
ยูฮู
ทุกคนมื้อนี้ใจพอแล้ว
เออเออไปไปไปเลย
มาแม่อาร์ต
แหกแหกแหกมาสู่เลยยีโผเนาะไป เงียบไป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  ไป อย่าอย่าอย่างนี้มันจะมา
มือมือกางเกงเลย
โทษเอา
คัดเอาสั้น
อย่ามาถ่ายรูปไปแล้วนั่นอย่าจะเบิ่งเนี่ยถือตะกล้องเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวรถกระโจมเสือว่าโดนหรอก เออเดี๋ยวกัน
ไปเลยบ่เออ
ที่ผมพาเอาหอยน่ะ ป่วยกินคือแล้วกัน โอ้หรือถ่ายรูปเห็นแล้วถ่ายรูปเห็นแล้วเฮ็ดยูทูบเด้อ
มาเพียงนะ
พ่อคือไม่คือไม่คือไม่
เอามันลึกมันลึกมันลึก
มามาเจ้าหอย
กูโยมาข้าง
นี่นำคอ
พี่ เนี่ย
เอาดี
เจ้าหอยหรือเจ้าหำเนี่ยครับ
มึงกระโดดบัวมึงตีนักหนาขึ้นเลยกูอ้านี่
คุณสิมาเอาเฮียงคนละด้วย
ก็เอาไปที่ไหนไม่ไปหา
อัน
ก็ได้กูขอเฮ็ดกูขอเฮ็ด
อันนี้อันนี้เขาเอื้อมมาหอยอย่างที่เขามางมเนี่ย
ไอ้แบงค์จะโดน
มันมีหอยนกเขาหอย
พี่จะเอาหอยหรือจะเอาหำ
เย็ดแค่
หอยเล็บมา
เย็ดเค
หอยเล็บมา
หอยเกือกม้า
หอยเกือกมาหอยเล็บมา
หอยเล็บมา
หอยเกือกม้าเขาเอื้อนน่ะภาษากลางอ่ะ
แต่ภาษาลาวเนาะ
ภาษาอีสานครับ
ภาษาลาว
ก็ซื้อใบอู้ใบสีบ่ตุ่มเลย
ก็ตุ่มอย่างเราคือบอกไงมันบอกเราหิวน้ำกัน
ใบอย่างใบ
อ่านกันซื้อ
ใบไผ่ตู้ตี
แม่นนะพี่ชายใบกะเพรา ใบกะเพรามาผัดดิ
เราสิบ่เฮ็ด
เชิญชมใบกัญชาครับพี่ชาย เชิญชมใบกัญชา
ไปเบิ่งในกลุ่มนู่นน่ะ แล้วบอกว่าต้มน้ำตุ้มเอินแฟงแฟงกูแล้วหัวไทยมึงลุงเอินกูมาอยู่ในน้ำหมด
น้องมือก่อน
ไม่ใช่
โอ้ย
เดี๋ยวมึงเฝ้าเลย
รู้เปล่าอ่ะ
มึงยืนในตรงนี้
เตาง้อย
ฮะ ไม่ไปไม่ไม่ไม่ ไม่ไปไม่ไม่ไม่
โอ้
แม่งจะบาดที่ขึ้นสูงอ่ะโอ้โหโคตรเจ็บอ่ะ มึงก็เถียงอ่ะ มึงก็เถียงอ่ะ
รู้ติ
บอกไปทั้งมันอ่ะนี่มองได้นี่ล่ะ
กูบอกเลยว่ามีแต่ป่าเมียเมีย
มันรุ่นไทยใจร้อน
มันต้องไปเรียนทางคุณมันจัง เพิ่นเริ่มขึ้นแล้ว
มึงให้นี่เรียนไปทั่วเลย
ตาตา
มึงให้นี่เรียนไปทั่วเลย
มึงก็ตากูขวางเนี่ย
มึงก็ลิ้น ครับ มันนี่ได้ขนาดนี้เลยครับ
นี่เอาบักม่วงไปเพื่อนนี่บักม่วงไปเตรียมพร้อมเมื่อวานนี่เพื่อนบักม่วงไปโน้น
ตีตีจะปินไม่พ้าอย่างเดียว
ก่อนทั้งทีเนาะ
วันนี้เมนูหอยทำอะไรครับเชฟ
หอยผัดหอยครับผัดหอยผัดหอยกัด
ผัดเหมือนผัดชานั่นเหรอครับ
ครับคล้ายๆผัดชาครับ ก็ก็เป็นผัดชานั่นแหละครับเพราะเราก็ใส่กระชายใส่มะพร้าว ผัดชาเราต้องใส่กระชาย
ใส่กระชายด้วยนะครับ
ผัดพริกแกง พริกสด ให้หอม อย่าผัดไฟแรงนะครับมันจะฉิว
<laughs> ฉิวคือ
ฉุนครับ มันจะไหม้ พริกแกงเราจะไหม้ซะก่อน
Okay.
อันนี้กล้องตัวที่สองเลยเนี่ยพี่น้อง กล้องตัวแรกแบดเบิร์ด ภาพไม่ค่อยชัดเท่าตัวนั้นเท่าไหร่ครับ
จากนั้นเราก็เร่งไฟ
รอชมครับพี่น้อง
คลุกเคล้าครับให้เข้ากันก่อน ให้หอยอ้าปากก่อนเราค่อยปรุงนะครับ
อ๋อครับ
ไม่อย่างนั้น รสชาติจะไม่เข้า เนื้อหอยมันจะอยู่ที่เปลือก
ครับผมเพื่อคนไม่รู้เนาะพี่น้อง คนที่รู้แล้วกะ
อันนี้คือผัดทั้งเปลือกนะครับไม่ได้แกะเปลือกผัด
ก็หอยมันจะอ้าไปแล้วครับ
ใส่น้ำนิดนึง แล้วก็ผัดต่อ เผ็ด
นี่พี่เป็ดเลยว่ะ เฮ็ดกินสไตล์แบบบ้านๆเนาะพี่น้อง แซ่บครับ ผัวหนุ่มก็สบายเลยมีผู้ให้ได้กินเนาะ
นี่เป็นการดับกลิ่นคาวหอยครับ โดยการใส่
เฮ้ย
ตังกุยจับ ออกนามไม่ได้
<laughs>
เดี๋ยวสปอนเซอร์จะเข้า
ดีครับ
ย่าสวัสดีครับ
จะช่วยในการดับกลิ่นคาว ของอาหาร ประเภทสัตว์น้ำนะฮะ
อู้ นี่ไงนี่อยึดไต่นี่ก็
ใส่น้อยอร่อยน้อยฮะแต่เยอะอร่อยเยอะ
ครับผม
เมาด้วย
สองสาวครับพี่น้อง
ของซาว
กล้องตัวนี้ไม่ค่อยชัดเลยว่ะ ตัวนั้นมันน่าเบ็ดเปิดเลย นี่ครับเสียบ โอเคครับไปเจอกัน ตอนปิดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ
ครับพี่น้องถ้ามาคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับพอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ